โดยโดยโอ้ฮดกันก่อนนะจะเฮาเนาะฮดกันก็เป็นหยัง
ฮะ เอาบ่ เอ้ยยังไม่ได้เปียกเลยปีนี้
เอากะ อันนี้ได้อันนี้ก็หา
ปีนี้ยังไม่ได้เปียกเลยปีนี้
นี่ก็ท่อไปเพื่อนบอจิตเมื่อคืนแหละเพราะว่า
โอ้
พาลูกสาวไปห้องหมอบริสามคืน
ดีแต่เอาน้องพิงมาก่อนว่ะน้องพิงมาพอดีกับถึกมือวันวันที่อย่างก็ลืมเลย
อืม เออเย็นว่า อยู่ได้ยินบุตู้ว่าเดือนนึงเกือบสามพันปลายผู้สิดอกเนาะ
สะสองพันสามร้อยคอยทำเลยคอยนี่ลากกระตุกละหน่วยหนึ่งสี่ร้อย
อืม อื
คอยได้เงินหนึ่งสี่แสนหกพันมาคอยจะตัว
ม เออว่าแล้วก็ลืมถามเฮ็ดไปชักนั่นน่ะ
เอาสิเอาเอาแม็กซอดได้คืนนี้ได้โลกว่าพระชิหัวชุบเจ้าบ้า
ป๊าโธ่
คันหูกเอาไว้ต้อนเลย
มันเป็นแบบ แบบอันเขาเปิดเสียงบ่
แม่นโอ้ย
โอ
แม่นแล้วเปิดเตียงเอานั่นแหละไข่เต็มท้องแซ่บโอ้ยว่าบ่ตามลูกว่าละมาบ่สัมผัส
้ กิโลนึงนี่แหละนะกิโลนึงนี่แหละ
โลใช่นะคันขายเป็นโล
<laughs> คงจะเห็นมาได้บ่ มายืนถ่ายอยู่เออ
ตายังเขียวลูกลื่นอยู่
ตายังเขียวอยู่เลย
มันตีกันอีกแล้ว
อ่ะ
แต่ถอยมือ
แต่ว่าน้องสายพระแลบนั้นหมู่หมู่แลนตั้มแต่ว่าน้อง
ผู้นี้นะสายฟ้าแลบตี
อ่าแต่ว่าน้องผู้น้อยนี่สายพระแลบตี แต่ว่าตาจนเขียวพี่น้องเลยได้เช้าหรือบ่
ยังอยู่นะ
เช้าหรือบ่เช้าหรือบ่ เห็นเลยได้เห็นเลยได้แต่ผู้น้อยนี่เบิ่ง คุ้มให้สบายดีแต่เทื่อบ่สบายดีเทื่อผู้น้อยนี่โอ้ยเนาะเฮ็ดจังใด เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดกะ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะถือว่า
อ้าวหมูพันคอรถจะเชี่ยวอยู่นี่
อ่า ไหนคิดฮอดแฮงวะ แต่ว่าหลายมื้อแล้วนะพี่น้องเนาะบ่ได้ขึ้นมาตั้งแต่สงกรานต์พุ่นแหละแต่ว่าผู้ดี น้องมินนี่เพิ่นก็ ไข้พี่น้องโอ้โห ตกใจเอาสบายดีเด้อ
จะไป
เออสบายดีเบิ่งผู้นั้นสบายดีเบิ่ง ไว้เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งฉันบ่าวบอกหนุ่มต้นนั่นนี่เฮ็ดเบิ่งไว้
เฮ้ยมันมียังมาตั้ง
เออมีถ้าว่าสบายดีนี่ เออสบายดี
ไปดู ไปดูก่อน
บ่มีน้องกระบะอันบ่มีดอกมื้อนี้ไผมาหามื้อนี้
นี่
ฮะ
พูดแล้วก็ บอตูน
บ่าวบุญกับไผ
บอตูน
อ๋อเอ้ยบุญกับบ่าวตูน
เลย
เพิ่นขึ้นไปเชโปนเลยบ่
เลย
เออเนาะ
เอาไหมอย่าพื้นเด้
เขาอ้ายเพิ่นขึ้นเชโปนอะไรก็ได้ อ่าอ่าอ่า เอาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเถอะอ่าคิดว่าน้องบุญทวีเพิ่นได้ดินแล้วบ่ว่าหรือว่าจังไดเนาะไอ้ไอ้บุญก็ยังบ่ทันเมื่อมื้อนี้เออจังได๋อ้าย
ไหวแล้วบ่ตาเอ้ย
บ่ไหวแล้ว
ไหว
<laughs> เอาสวัสดีเด้
เลยสบายดีเสียงบ่มีแล้วนี่
อ เดี๋ยว เมื่อคืนว่าเมื่อคืนนี่
ฮะบ่บ่ได้ไปอะนอนอยู่
เออ
สบาย เสียงกันนั่นเลยเนี่ย
บ่แล้วกับผู้ใดกันเนาะ
แม่น
ช่วงสงกรานต์นี่เฮาก็ผู้ดีไปสามคืนไปห้องหมอน่ะ
ตกน้ำร้อนตลอดเลยนี่
เอ
น้ำอุ่นนี่
อ
น้ำอุ่นนี่
หากแล้วได้ลงไปเฮือนบ่จิตเมื่อคืนนี่แหละนี่ก็ได้
เออ
สามสี่คืนอยู่ห้องหมอจังวะ
ลายมือเลยไหนบ่ตาย
บ่แสนกับพ่อบ่แสนได้นะก็ได้
อ้าโธ่ แม่น้ำพิงนั่นก็ ยังมาฮอกแฮกคือกันแน่น่ะก็
อ่า นี่แหละว่าฮอดสงกรานต์แต่ละปีนี่เตรียมแล้วนะ
ไอ้โอ้ไอ้พวกไข่ ไข่เนี่ยก็มาไอ้ป่า
อ่า บัดลูกผู้น้อยอีกเนาะอ้อนอยู่น้ำกันบัดนี่
แม่น แม่น
อ่าอยู่น้ำกัน
น้ำพิงก็แม่น้ำพิงน่ะจนไปนอนห้องหมอนะตอนนั้นน่ะ
รถ ยาก อืม
นอนหมอคืนนึงมื้อนึงกับคืนนึง
ไล่กันมาน่ะเพราะเอ่อไล่กันเพราะเจ้าเจ้ามาแล้วก็ลูกเข้าไปตัวพอเห็นอยู่
แม่นบ่ โอ้ โอ้
อ่าเห็นคนลงอยู่
พอดี เมื่อเมื่อนึงนะครับมื้อนึงกับคืนนึง
เอ้ยนั่นว่า
หมอหมอเพิ่นให้อยู่ก็ได้อยู่นำหมอ
เอาวิดว่างทิ่มประบาดนี่
แม่น
เป็นไงผู้นี่ฮะว้าเป็นยังกัดน้องหลานนี่ ฮะ
แมงแข้ง
ตากแดดลายจักบ่
มันยังก็
แมงแข้ง
แมงแข้ง
อ๋อไม่แข็งเหี่ยวใส่บ่
โอ้ไป
โอ
ไปถือ้ตาบ่แห้งเลยนะ
ยระวังแน่นั่นน่ะ
อ่าผู้นี้ก็หางตัวเก็ดน่ะมันแข้งเงี้ยชะตา นี่ก็ถือกระปั้นอ้ายนี่ก็ได้
เอา
ตาเขียวไว้ให้ โอ้เดี๋ยวว่า มื้อนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาในให้ก่อน มีแต่มือห้อยมืออยู่พี่น้องเนาะ
ผู้ที่ผู้สาวมือใจ กล่าว
มันฮ้อนต้องกินแนวเย็นๆ
จัง เอาหน่อย
เฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นเอาให้เฮ็ดจังไดเนาะเฮ็ดจังได
ตับใจ
เออขอบใจเนาะใส่จะขวดให้จะขวดอ่ะคู่กันบ่หาคู่กันบ่
สี่
สี่เออ
คุยมือ
ไปไป อ่า
เราก็ใส่
เอาเดี๋ยวเข้าไปพูดกันเด้อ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  เออตามใจไว้ก่อน โอ้ อืม ทำใจไว้ก่อนท่าน เพิ่นได้เลยปบแล้วพุ่น ฮะหมูแดงไฟ โอ้ย แน่แน่บาทนี่เอา เช็ดบาทบ่ทันหมูโลดบาทนี่ อ่าบ่ทันหมูโลดบาทนี่โอ้ย อ่า ยามแดดก็แดดพี่น้องแดดขี้ละแห้งขนาด ว่า เพื่อนน้องบุญทวีนี่ก็เอาเนาะยัง ยังได้แต่เสามันคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยขึ้นมายามใดก็ได้ อ่าเฮ็ดจังไดซั่นเนาะเพราะว่าคือบ่าวต้าเว้าและทางบ่าวต้าเองก็ อ่าบ่ทันมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่า มอบหมายงานให้พี่น้องเอ้ย อ่านี่ก็ แนะนำน้องๆเพิ่นเนาะจะว่าว่างก็ เอาค้อนตีมาถอนเหล็กกระปูออกเด้อว่าซั่น แม่นเนาะย่านเหยียบนะย่านเหยียบเองนี่แหละ นี่ก็ โอ้แสดงว่าฝนตกได้ทางเขื่อนน้องบุตรวีเพิ่นเมื่อเนาะ เออ อืมอืม อ่าได้ อ่าประตูเพิ่นว่า เอาดินมาก็สิชวนเขาน้องบุญทวีเขาลูกเขาหลานเนี่ยอ่าคอย อ่าคอยชวนเขาไปว่าซั่น แต่ว่ายังยังหาดินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ดิน ช่วงในช่วงหน้าฝนนี่แห้งโอ้ยอ่าลำบาก ไปไผก็บ่ค่อย อ่าอยากจก อ่านี่ก็ได้ถมเบิดนี่ ได้ถมมาเบิดนี่ก็มีอยู่ดอกเบิ่งเด้อประมาณ หนึ่งหนึ่งรถพี่น้องเนาะหนึ่งรถ สองรถ สามรถ สี่รถห้ารถพอดีหกรถพี่น้องเนาะใส่หกรถ พอดีเต็มรถกวด กวดอ่าถากถากไปนี่ อ่า มาหยังบาดนี่ป๊าโธ่ บอนเพิ่น โอ้ อันบอนดักเขียดเพิ่นบ่นี่เนาะ คักกะลี เออ เพิ่นเฮ็ดไปสั่งเนาะเอาแมงจิหรีดบ่ดูว่าบอน ดักเขียดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิอ่าถามน้องบุตรทวีเพิ่นก่อน เพิ่นพากันเฮ็ดหยังกันบาดนี่ อ่า อ่าหรือว่าเปิด หรือว่าเปิดอ่าดอกหรือว่าเปิดดอกไฟชะนี่เนาะ หรือว่าเปิดดอกไฟชะนี่แล้วก็เอาน้ำใส่กระมังหั่นแล้วก็ให้แมงจิหรีดบ่มา หรือว่าแมงกะดาบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าแมงกะดาบ่ต้าคือเห็นมันเป็นไฟสีเขียว มันอยากออกสีอิฐนะพี่น้องเนาะ อยากออกสี มันออกสีอิฐนั่น เพิ่นสีอ่านั่นก็ใส่กระซ้ำใหญ่ๆให้มันบินมาต่ำเนาะมันบินมาต่ำตกลงกระซ้ำฮะ เออไปเนาะเดี๋ยวเอาไปถามเบิ่งทางน้องบุญทวีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นพากันเฮ็ดกับดักจังอันนี้ <sighs> จังไดล่ะสิสิบบละ
พวกเราจะมาเลย้
โอ ยเนาะ
โดยสบายดีปีใหม่เด้อเนาะ
<laughs> เออสบายดี โดยโดยโอ้ฮดกันก่อนนะจะเฮาเนาะฮดกันก็เป็นหยัง
ฮะ เอาบ่ เอ้ยยังไม่ได้เปียกเลยปีนี้
เอากะ อันนี้ได้อันนี้ก็หา
ปีนี้ยังไม่ได้เปียกเลยปีนี้
นี่ก็โทรไปเพื่อนบอจิตเมื่อคืนแหละเพราะว่า
โอ้
พาลูกสาวไปห้องหมอบริสามคืน
ดีแต่เอาน้องพิงมาก่อนว่ะน้องพิงมาพอดีกับถึงมือวันวันที่อย่างก็ลืมเลย
อืม
มันไอ้แต่ใกล้สงกรานต์นั่นแหละน้องพิงก็เป็นไข้
อ่า นี่นะเป็นแต่วันที่สิบเอ็ด
เด็กไข่ลายนี่นะว่าเด็กน้อยมึงกลัวพ่อกับแม่นี่เสียงยังบ่อยากนั่นเลย
เนาะ คือการ อ่าน้ำหน้ากับผู้ดีบดป้าบดก็รูปเลยนะว่าอะไรก็ได้
หามีหาก็เป็นหาเลย
โตโต้กันเด้
ต่อต่อกันเป็นวัดอันนี้หันน้ำเศร้าขนาด วัดอันไข่วัดใหญ่เพิ่นวะ
ลูก ลูกบ่เวียดก็ โอ้ยพอแล้วกันพูดได้ว่านี่หลายคนเนาะ
แต่พ่อเธอก็ยาเรื่องไข่นะ
อือๆอ่ะอ่ะ
ฉันไปปีเก้าซะ
แต่ว่า มานอยู่บ่ฉันว่าหลังจากการวิทย์ปีใหม่ไปแล้วก็ได้ ซื้อรถตลกลอตเตอรี่นะ
บ่ได้
บ่ได้ใกล้บ่
บ่ได้ชื่อเลย
อืม เอฟ ซี
พอมาชื่อเลข
เอฟ ซี ว่าเอ่อถือลอตเตอรี่แล้วถือได้บ่ได้ชื่อว่ะ
แม่บ่ได้ชื่อเลย
เฮ้ยเนาะ
ว่านอยู่แน่เนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้ชื่อเลย
ไปเห็นสิยืนเว้ากันอยู่แดดสิบ่ซะเนาะเออไปได้ปบได้ซะ
เออเดี๋ยวได้ค่ะ จะได้เมื่อป้าเถอะเด้อ
โดยโดยเอ้ยเอาโอเคเดินทางปลอดภัย
โดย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 อ่ะสบายดีเด้ อเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ย
ไปไป
โอ้บ่แม่นลักสังหารนกเข้าแล้ววะเนี่ยฮะ นี่นี่หลักฐานนี่หลักฐานนี่ เนี่ย <laughs> หลักฐานนี่แม่นบ่เนี่ย ปิ้งล่ะ อ่า เอออ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามื้อนี้
โดย
เอ้ย ขี้ดื้อขนาดพวกนี้ นั่นลงลงแม้แต่ต้นไม้นะยังบ่ลงอยู่
ลงเลยใช่ไหม เออลงมาลงมา
เอ อ
บ่ได้ดอกคำซอย
มื้อใดสิไปอีกบัดนี้
จัก
โอ้เพิ่นเพิ่น
บ่ได้ไปแล้วมาเห็นหน้า
บ่อนไปบ่อนน้ำนี่นะไปบ่อนโรงงานน้ำ
มันถือพ้นมากุ้มกิน
เอาใช้คือว่าเดือนหนึงเกือบสามล้านพู้
อุ้ยสองพันสามร้อยมาไปถามแล้ว
เออบัตรบัตรไปเฮ็ดรีสองพันสามร้อย โอ้มัน
สิเฮ็ดมาอีกปะนี่
เราสิไปบ่อนใหม่แล้วเดี๋ยวบอกจะพูดเขาอันติดป้ายห้า
เออ
น้ำเมากินนี่แหละปะนี่
เขาอะ น้ำจุก้อยกินนี่แหละดันเดือนหนึ่งสี่พันหา
เออ เออใครอยู่ทำนะ
เดือนหนึ่งสี่พันห้าวันนี้ไปขับรถส่งน้ำเราก็เป็นรถใหญ่
โอ้ถ้ามาขับรถเป็นนะโอเค
เอาพี่หมอต้าได้แหละ
ป้าลูกมันตัวน้อยก็เอามาให้พี่น้องเอ้ย
ก็ให้เจ้ากินแล้วเลย <laughs> บ่าวตากินแล้วมันติด
ได้
บ่แสบปากเนาะ
ครับ
มันเผ็ด ระบบพิษ
เออเย็นว่า อยู่ได้ยินบุตู้ว่าเดือนนึงเกือบสามพันปลายผู้สิดอกเนาะ
สะสองพันสามร้อยปล่อยทามเลยปล่อยนี่น่ากระตุกละหน่วยหนึ่งสี่ร้อย
อื
คอยได้เงินถึงสี่แสนหกพันมาคอยสิตัวพี่จัง
ม เออ
คอยก็ไปลากกระตุกกันเดี๋ยวพอได้หน่อยเดี๋ยวแบกนะ
อืมอืมอืม บ่อากาบ่แม่นว่าดอกบ้านเฮานั่น
มันจ้างถือเขาจ้างถือ
อ่ามันกะอันดับ สามล้านหาสองล้านห้าจังสิโอเคบ้านเฮา
แอน อันนี้นั่นนี่ สี่พันนั่นสี่พันหานั่นกินเขาเองอยู่เองนะ เงินกินนะเดือนสามแสนเขาให้เงินกิน
เออ เออ
ถามแล้วหมักชมพู่นี่นะ
สมมุติว่าสอง
แล้วว่าว่าวันที่สิบเก้าเราหายไปวันที่เช้าแล้วเขาออก
เออเพราะว่า
ลอกเขาเนี่ย
สองคนกับแปดพันเลยเนาะ
แม่น
ก็โอเคอยู่
บอและคอยนะเขาบ่ได้เอานะขอไปชื่อๆนะ
ฮะ
ไปให้แรกง่ายๆให้อันนี้เรากินนี่นะไปหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเขาบ่ได้เอาเขาเอาคือ
เออ
เขาเอาเครื่องล่างเลยคนบ่ได้ล่างกระตุกอยู่
อยู่หันได้
แม่นอยู่โรงงานหมักชมพู่นะ
อ่า
เขาเอาเครื่องละ
เขาผลิตทนำก้อนบ่เด้อนั่นครบหมดแผกน้อยแผกใหญ่มีหมดน้ำ
เออ เจ้านั่นมีแต่ว่าถ้ารอเห็นหน้าบาดนี้เนาะแล้วก็
แม่นนี่
หาหาเงินหานี่ไปแบบ
เออเฮียหาเงินสิมาเห็นหน้าแล้วจะดอยนี่ก็ชื่อเขากินอีบอต้าเว่าเพียงลาย
มือมือ เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่
โอ้ยยังเขาเปลือกชามชอบหนึ่งไฟบ่เห็นไฟ้
โอ พอ
เออ
มาแต่เทื่อก็บ่ได้คอยถามเรื่องเขา
เจ้าไทยหน้าให้บ่าวพุทธวีไปชอยบ่เอาไปชอยเลยเด้อเดี๋ยวพ่อได้กินข้าว
หมายไปบ่เลย
โอ้เราก็เป็นไทยหน้านี่ให้เราไปชอยแน่
อ๋อ ทั้ง
พ่อได้กินข้าวนำ
ทั้งดำทั้งไทยแล้วน่าจะไปนะ
เออ
แบ่งให้ดอกเขาแล้ว
คอยก็สิไปคันอาเจ้าเอาคันบ่ตี
อ่าไปสิตีเนาะ
ยันว่าเฮ้ยเจ้าดอกโอ้ยเอ้ยน้องมีเอาลาย
บ่บ่ถ้าพ่อ
อันว่าเอาไปนอนอยู่บ่เลยได้
ถ้าพ่อแฮงบ่มีผู้ผู้ไทยอยู่ฮะ
เที่ยวแบบบ่มีรถเที่ยว นี่เด้นี่เด้เป็นได้นี่เนาะลูกข่อยนี่บุญทวีนี่พอได้กินข้าวแล้วเจ้าเจ้าไห้เท่าไดก็กินพอได้เติมกับหน้าเองนี่เก่าไห้
เออ บ่ได้ อันนี้ดอกเดียวสิถามถ้าพ่อเพิ่น
คอยชิยอดเดี๋ยวเอาบ่ผู้ชอยแห้งเขาสิหามาให้วันนี้เราคอกินข้าวน้ำ
อืม
เห็นได้ของก็คือจะเห็นแล้วนะอยู่ตุกถูกอย่างยังข้าวเปลือกชาบชอบ
อืมอืมอืม เพราะว่าถ้าพ่อแล้วก็จอยแห้งแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นเบาหวาน
เออถามเราให้เด้อ
อ่าขี้ง้อคาดขี้ง้อไทยอ่าอยู่ก็ง่ายนะ
เออ
สองเท่านะแต่กับลูกสาวเราแหละ
คอยนี่ลกก้าขอยก็เป็นดำหน้าขอยก็เป็นเออกันว่ามีผู้ให้ไปชอยหน้าก็อยากไปชอยนั่นแหละ
เออโลกาดับหน้าได้ เออโอเคแล้วก็ได้แหละ
เออ
อ่าแต่บ้านเฮาเอ้ยมันก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละบ้านเฮามันก็บ่ได้มีหยัง
เป็นหมด เออ
หลายดอกยามดำนาก็ดำนายามเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าว
เขาเกี่ยวเป็น
เดมากอันนี้เป็นได้เกี่ยวเขา
เออไป
แม่เกี่ยวกันก็เมื่อเมื่อไร
บอกเป็นได้ได้เกี่ยวจนเกาะมือเอง
<laughs> อ่า
เกี่ยวไว้เดี๋ยวเอา
ซ้อนเกี่ยวอย่าเกี่ยวเขาไว้สมัยแล้วก็แข่งกันว่าไปเกาะมือ
เนาะ บัด บัดเรื่องดินนี่น้องบุญทวีเฮ็ดได้เนาะเฮาสิหาได้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นยังบ่มา
อื
คนยังบ่มาเนี่ยยังบ่มาบ้านข้าน้องพี่
ม
น้องปากกาเขาบดงูเขาเลย
อ้ายคน
เพิ่นเพิ่นสิเพิ่นต้องรอให้เพิ่นมานี่ก่อนเนาะ
เออ เขาหมดงบแล้ว มีแต่เขามาให้เจ้าคนอื่นเพราะเราหมดงบเลยน้องเขาบ่มาโจกเลย
แต่ว่าถ้าว่าสิค่อยขุดคนเขาเองก็ห่วยคัน
โอ้ยบ่ได้บ่มีรถ
ให้นาโกนไปดอกเจ้า
มันบ่มีรถ
แต่ใครเนี่ยแต่ว่ามันบ่สูงปานใด
เออ
มัน
เราเอาชีรถบาวลี่นั่นท่านมีผู้ได้มาเลยเจ้าหลัดโรเดอร์เราว่าโทรหาเรา
ขาด เออ
เลยสั่งเลยแล้วสิมาจ่ายเงินเองเราบอก
อืมอืมเออเนาะมันก็
เออ
ยากมันมาผูกมาจกนั่นแหละ
นะผัวมาจกนี่แหละค่ะที่เขาบอกมาคัน
บ่เวียด
อ่า
น้อยนะเขาบอกมา
อยู่ที่กระสอบ
บ่เวียดก็มาบัดนี้
แบบว่าช่วยโอกาสว่าแบบว่าเขามาจกให้คนอื่นแล้วเขาเห็นแล้วเออเขามาแล้วเขาก็
อ่าอ่า
พี่น้องมันอยากรับเลย
ควักเขาน่ะสิได้
อ่า <laughs> เอารับไปเลย
เออเรื่องออกอาการ
เออว่าแล้วก็ลืมถามเฮ็ดไปชักนั่นน่ะ
เอาสิเอาเอาแม็กซอนได้คืนนี้ได้โลกว่าพระชิวหัวชุบเจ้าบ้า
ป๊าโธ่
คันหูก็เอาไว้ต้อนเลย
ไข่
ใคร
มันเป็นแบบ แบบอันเขาเปิดเสียงบ่
แม่นโอ้ย
เปิดเสียง
โอ
ป้า
แม่นแล้ว
ไข่เต็ม
้
เปิดเที่ยงเอานั่นแหละ
ท้องว่า
ไข่เต็มท้องแซ่บโอ้ยว่าบ่ถามลูกว่าละมาบ่สัมผัส
ไข่แม่
กิโลนึงนี่ได้นะกิโลนึงนี่ได้
โลเชนะคันขายไปโลก
เออพี่น้องเนาะ
ไปสิหูว่าสิเอา
บ่บ่กะ
คันหูก็เอาไว้ผักเลย
เออเนาะอัน
ได้เป็นโลกว่า
กะเคยอันเฮ็ดเอาอยู่แต่แต่บ่เคยเฮ็ดแนวนี้สินะนี่นี่บ่เคยเฮ็ดอันนี้
โอ้ยแต่ว่า
โอ้มีผู้รับซื้ออีก
หนึ่งตลาดเราเห็นเขาบอกเลยโลเชนะมาขายลูกเขาอ่ะ
เออ
ก็ เราไปขายได้เลย
เออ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 กิโลละแสนห้าห่วย
เจ้าที่คอยก็ขายแดกินแดนี่ผู้ดี
อ้าย ระวังมันเหี่ยวเสียได้เลยนะอ้ายอือ ไปปล่อยมันก่อนมันเผ็ดอ้ายกินคือนี่โอ้ยบ่ไหว
ฮะ
ผู้นี้จนว่าว่าแม่
เออเออเอาให้พ่อให้พ่อ
เอาไปพอ
แซ่บกว่าที่รอเนาะเอาให้พอเอาให้ละ
เออ
ก็สิกินวะ
เอาเฮ็ดฮ้อนปากถวดแล้วคือนี่
ลองกินบ้างพอ
อืม
ถ้าบ่อยากกินซะเรากินเลย
นะใครอยู่อ้ายเรามาอยู่ลาวอยู่อย่างซี่ก็เราก็บ่ได้ซีเรียสอหย่างเนาะแบบ
บ่ถ้ากินยังก็กินได้
บ่
อ่ะแบบเออโอโอเคโอเคไปสินะ
เราว่ายังกินยังก็กินไปเราว่าเฮาบ่มีคือโมงเราว่าเออเราก็เข้าใจเขา
เพราะว่า บ่
นี่หนูคนมาเลย
เออเพราะว่าย่านย่านแบบว่าโอ้มาอยู่ลาวบ่โอ้จังไดเนาะการงานก็บ่ค่อยมีเฮ็ดหรือว่าการดำรงชีวิตมันคือต่างกันแท้สินะแต่ว่าเจ้านี่ถือว่าอยู่แบบนี้ได้ก็ถือว่าโอโอโอเคโอเค
สาวบุญเมื่อ
กินห้อยกินกับปูแล้วก็กินได้หมดไข่มดแดงก็เออเรา
อืมอืมอืม อย่าบอกนะไปต่อยไข่มดแดงแดงเป็นอีกบ่
<laughs>
เออ
มือแรกนี่ก็ฮอดบ่ายโมงพอแล้วเอาแม่บ่ายโมงได้คืนนี่นะ
เออเออเออ
เลยได้โลกว่า
เราจะนอนหลับเลยเรา
นี่ผู้ที่รอดรับ
พอแล้วก็ โอ้ถ้าว่าเขาได้คืนละโลละโลนี่ก็โอ้ยโลนึงมันก็บ่หลายปานใดตัว
เออได้แล้วโลบ่ายคืน
เนาะแมงแมงนี่มันค่อนข้างที่ว่าหนักอยู่เนาะ
แม่งสิได้ก็ได้
หนักหนัก
นักได้เออมัน
หนัก
ถ้วย
ไข่
ถ้วยหนึงได้บ่โลนึง
โอ้มันก็ได้แล้วเนาะ
เนาะโอ้ยได้เด้เอ้ย
ก็ว่าคันได้ไล่ดันว่าสิเข้าตลาดต้องเฮ็ดมือ
อ๋อ
อืม
อันนี้คอยกลายเป็นก้องอันนี้เลาะบาท
เนี่ยกันขุเมื่อคืนนี้
เออเออ
ญาติกันขุบกับมันใช่ปะ
เออต้องปูแพยางก็ว่าคักจะ
บ่มันตามผายาแล้วมันแล่นลง
ฮะ
เออแลนเลย
กันชามเองมันนะ
แลนลง
แล้วก็เอาน้ำไปใส่บัดคำเลยเอาน้ำใส่แดงชามนะ
ยันยันยันว่าแบบเขาปูแพยางคือเขาสิอัน ตากเข่าตากหยังที่นะ
บ่
เปิดให้มันหล่นลงมาแพยางรถ
เอออันนี้อันนี้มันแลนตำตึ้งตึ้ง
ฮะ
ตำตึงตกปอกตำตึงตกปอก
ตึ้งน่ะ ตอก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 
มันสมมติว่าบินบู
เออ
อ่า
บูอยู่เท่าไหร่อะตามพยางก็ต้องก็บอกคืนเลย
อ่า
เออ
ไกลคืนละไกล
เด็กไปได้แห้งมาดิเออขอเอาอะไรวะ
เออ
พูดว่า
อะไร
บ่เคยเห็นจังเดือดแต่เกิดมา
มาตาพูดว่าบินตามรีบนี่
ลึกขึ้นลึกขึ้น
มันกะได้ยินเสียงมันก็แหลลงไป
นะ
ไพ่หักเมิดทุกคนน่ะบ่มีไฟผ้าเขามีไฟผ้าแล้วอุ้ย
กระซาบมัน
เออ
เอ
บ่พี่ซัง
แล้วก็อยากอยากอยาก
อ
หม้อไผ่น้อยๆเราซื้อน่ะนะ
อยาก ตัวนี้หม้อน้อยก็อยากได้หม้อใหญ่ๆ
หม้อใหญ่ๆ
อืมอืมอืม
หม้อ
นะวะ
ตามพี่
ใหญ่มัน
กินน้ำแดงไม่ได้หมอรถไฟ
มันจังทนโอ้ยฮอดสามโมงนี่แห้งได้ไล่ได้
สอง
อ่า
สามสี่โมง
ล้านสองล้านเจ็ด
สองล้านเจ็ดเราทำตัวใหญ่เออ
โอ้หมอไพ่ใหญ่ละ เออ
ก็เป็นตัง กีบนะ
เพราะว่ามัน
สองล้านเจ็ด
มันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ ที่ว่าเฮ็ดให้เฮามีรายได้อยู่เด้นี่แต่ว่า
โดย
เฮาแต่แต่ว่าเฮาโตคุมื้อมันก็สิอาจสิบ่มี
โดย
โอ้บ่ได้ว่าว่าบ่มีบ่มีไผเห็นบ่มี
เนาะ เอ้า ยันยันว่ามันก็ขึ้นมาแถวๆนั้นมันนี่หรือ
เขาว่าว่ายามหน้าแห้งลายเมียลูกน้องเว้าต่อให้มันหมดเด้ออาคมบ่จะหน่อยนี่มันกินเขาแล้วอะ
เลยเลย เออ เนี่ยและไม่มีใครต่อ
เออมันมันดันได้มันดันมันดัน
เออ
ต้นเข่าต้นกล้าหมู่เนี่ย
แม่นมันดันต้นเขาต้นกาเมงชอน
เออแล้วตอน ก็ตอนผมไปส่งน้ำส่งน้ำอยู่นู่น
เด้สบุญ
เราไปชก
บ้านไหนก็ไม่มีแบบเนี้ย
นาก้อยเพียงก็บ่มีแล้ว
อ่า
ไม่มีบ้านไหนไม่มี
วะโอ้เราอะ
อ่า
สนุกเลยแล้วเราคอยเราบ่ได้เชื่อนะ
เออก็มีก็ที่เดียวนี่แหละทำ
เอามาเห็นได้ว่าเฮ็ดหยังว่าว่าซั่นน่ะนะ
<laughs>
เออ
เห็นยังวะ
อ่า แต่ว่า คือข่อยก็เคยอยู่แบบว่าเปิดเอพีชามแอมันมาก็ไล่เก็บตามเดิน
บ่ได้เด้อได้ของเราไปเอามาให้เราเบิ่งดูของเจ้ามันใหญ่ได้
ฮะ
ฮะเอพีชามนะ
บ่เปิดไปพี่ชามเราเปิดใส่เอ็ม
แบบแอมเลย
เออเอ็มแล้วก็ใส่อันน่ะ
แบบระบบ
แอมก็แอมขยายไง
เออเอ็มขยายเหรอ
ใช้ไฟ
แบบขับที่ไปแล้วเนาะ
ดังเอ๊ะผู้จนกะจนหอดบอลทุกคอยอยู่แต่เก่านะก็ใกล้
อู้นะอยู่บ้านเก่า
เออมันดัง
ดัง
ปอ
ตอน
คนแถวนั้นนี่จังสิว่าเฮ้ย เราเฮ็ดอย่างโน้แท้เนาะ
เขาเชื่อเอ้า ยายคนมาเจาะบนคกเชื่อนี่คืน
นี่ นี่เดินมาถึงนี่เดินมาก็มา
เออ
เดินมาแล้วเราบ่ทาม
ยืนดู นี่มายืนถึงนี่มายืนดู
เขาเห็นพี่ช่างได้นอนบ่รับเจ้าหน้าที่เปิดไฟเจ้าหน้าที่ปิดไฟเอ้าเขาอะ
จำแล้ว เออ
อ่า
เขาสิว่าเอาเห็นยังไงบอกเขาคือบ่ทาม
ไอเออก็อย่าดอกเฮาเฮาเฮาต่อเอาแมงกิซอน
ก็ยาแล้วเฮาก็อยู่นั่นนี่เฮาก็บ่ได้เห็นยังของเขาเนาะบ่ได้ไปเอายังของเขา
อ๋ออยู่เฮือนน่ะเนาะ
เฮาอยู่เฮือนเฮาก็ยาแล้ว คอยแต่ก็ห้ามเตียงกันไปนอนนะหันขาให้คนเอา
เข้าเข้ามา
ก็รับคืนนะโอ้
อ้า
แม่
เนาะ
ว่าว่า
แม่
คักคักคักเอาเอาดีมุกดีใจนำ
แม่ แม่
อ่ะสรุปแล้วก็งานที่ว่าไปเฮ็ดนี่แม่น บ่ไปบัดนี้เนาะ
บ่
บ่ได้ไปแล้ว
มันบ่คุ้ม
ไม่คุ้ม
แม่จะ
บ่คุ้มกินมันน้อย
บ่คุ้ม แต่สิไปงานใหม่บัดนี้
ไปงานใหม่
เนี่ยสบุญเมื่อไร
เอออ่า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 แค่นั้นแหละใช่ อ่ะโอเคเนาะอ่าน้องคุณนอนก่อนพี่น้องเอ้ย ก็คือเว่าแหละมานี่ก็
รอดยากกัน
คิดว่าห้วยน้องบุญทวีเพิ่นได้ดินมาใช้แล้วบ่ว่าเนาะส่วนดินเขาเฮือนแล้วบ่ว่า
เดี๋ยว
เฮากำลังเอาเวียมาตาเฮากำลังจมหา
เอออ้ายก็หากำลัง
มาโอ้คนก็บ่มาหาว่ะ
ลูกสาวเป็นไข้นอนห้องหมอสองสามคืน
โอ้
หมู่ไปลินสงกรานต์ตัวไปนอนห้องหมอว่าคัก
เออไปหับปีใหม่อะไรเรา
คือสิว่า แม่นนี่ผมอย่าให้พ่อแล้วป่านนี้วะ
อืม
เช่าแหละเมื่อยแหละ อุ้ยเนาะ
คือผู้ชายอะไร
นี่กับผู้นั้นเราไอฮอกฮอกอยู่ผู้นั้นไปกินขนมลายเด้อ
กินขนมลายนะลูก
อ่าไอแฮมแฮมเยอะ
เอายาให้กิน
อืม
ข้าวจะไหน ไข่ได้ผู้นี้ก็ไข่วัดมันเปลี่ยนอากาศ
แต่ว่าเจ้ามาเหิงที่นี่ต้องเที่ยวไปต่อบัตรบ่หรือว่าอะไร
เราเห็นบัตรเฉพาะนะ
อ๋อ เฮ็ดเฮ็ด เจ้าเจ้าเฮ็ดจักปีก็
ห้าปี
ห้าปีโอ้โห
ห้าปีมัน
จำทีอยู่จ้ะแกสิขึ้นมาสู่ข้องกระปอมเป็นคนลาวเลย
ก็ป้อมือเห็นอยู่ได้เบาตาไปอันตังเงีย
เออ เพราะมันมันกับบ่ไกลกันแห้งดอกบ้านบ่ตากับบ้านเพิ่นก็มันก็ อ่าถือว่า
เออ
อา
ถ้าว่า เฮามีรถไถนี่
บอก
ไปหาเฮ็ดนาแถวนั้นก็มีหลายนานั่นแต่ว่าขึ้นอยู่กับ
มีก่อนนะยอม
ขึ้นอยู่กับเฮามีทุนบ่หรือว่าแฮงเฮาแหละพี่น้องเฮาบ่มีทุนเฮาก็ไปช่วยแฮงช่วยหยังก็ได้อยู่
เหือแห้งเขาได้จู่เอา เออหายในเด้อแถวน่ะคันเขาว่าว่า
แม่นเรื่องข้าวเรื่องน้ำน่ะ บ่มีปัญหาดอกคะแนนเฮ็ดช่วยกันสมมาพาควรนั่น
อยากให้วิทย์อึดเข่านี่แหละคอยนั้น เงินน่ะบ่อยากมีก็ยะคันบ่เนี่ยมีเขากินบ่มีรายก็อย่างเงิน
อ่า เนาะมันก็ หาพอได้ใช้ไปวันๆแล้วเนาะแต่ว่าตัวเข้าติ
จำเหือแห้งเขากินนี่บ่มีอยู่บ่ได้เขาเคยแล้วจมน้ำลูกเขาโอ้ยบ่
อ่าๆโอ้ยแม่นอีหลีแหละ เข้าเป็นน้ำ
คันบ่ชูบ่ได้เห็นเวียนี่ตายแล้วว่าน้ำลูกไปเอาเขาได้มากินเด้
ใครอยู่เรามาอยู่พี่แล้วก็ขยันได้เป็นซอกเฮ็ด
เออ
ยี่เราช่วยคนไทยมาอยู่
แม่ก็อย่าผักปีใหม่นี่ยุ่งกะ
เออคนไทยมาอยู่ลาวแล้วจะไปหาเฮ็ดเวียกบ่ได้ดิวะ เนาะ
คันบ่ได้เห็นเวียกนั่นเราเอานั่นนี่สิปลูกผักขึ้นแล้วก็สิเอาแม่งอันนี้ละขายบอกว่าสิหาเงินซื้อเขากินเรา
เออโอเคเราได้ตามหัวให้ไปนะไปหาอืดกับไผสิให้แมงนี่นะ
ไปสิหาแม่งอันนี้
ให้ดอก
เอาเมียลูกน้องเนี่ยก็อาก้มเอ้ยว่าเอาให้มันหมดในเรื่องจะนำมากินข้าวเรา
อืม พอบ่บ่มีไปให้ดอกตัวนี้นะ
เออ
ซาบ่ต้าว่าดอกว่าเนาะ
แน่เฮาบ่ได้ไปเอาของเขาเนาะบ่ได้ไปหาเห็ดเวียกของเขาอันนี้ก็
แม่นแม่น บ่ได้มีไผเลี้ยงก่อนนี่
เบาเหยียดมาก
เอ้าบ่แล้วก็เว้าลายอย่าห่างเนาะเวลาทีมยาวแล้วสบายดีเด้อฉัน
เออสบายดี
เราได้ล้มกันแล้วก็เพิ่นนะพี่น้อง
เออ
อ้าเนาะ ประตูเพิ่นก็บ่ได้ออกมามื้อนี้เออ เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
บ้านเฮา อย่าไม่